ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเฮากับอาจารย์เม่งนะครับเพิ่นส่งตัวเลขมาให้พ่อแต้มแล้ว นะครับ ครับมื้อวัน ที่1นะครับเนาะวันที่1พฤศจิกายน2566นะครับรัฐบาลไทยเฮาออก743951ครับเลขล่างก็ออก63เนาะครับเนาะ ครับส่วนเลขหน้าครั้งที่1นะครับเด้อ913หน้าครั้งที่2 335ท้ายครั้งที่1 019ท้ายครั้งที่2 349นะครับ ครับของอาจารย์งวดที่ผ่านมาก็ หลุดนะครับเนาะ อาจารย์เม่งนะครับนี่ครับ บนล่างวิ่งรูด4กับ0ก็หลุดไป ครับเนาะส่วนเลขนี่ก็หลุดไป นะครับ ธรรมดาเนาะครับเนาะ ครับมวลนี้โปรแกรมพามาตามต่ออีกนะครับ วันที่16นะครับเนาะ ครับรัฐบาลไทย แต่ว่าอาจารย์ให้มานะครับเตรียมเขียนเด่นไว้ก่อน ครับอาจารย์เพิ่นเดือน7กับ8นะครับ วันนี้มาเบิ่งเลขในตารางเพิ่นนะครับ 7 4 8 5 9 6ครับนี่คือเลขในตาราง ครับเลขในตารางของอาจารย์นะครับ7 4 8 5 9 6นะครับ เลขมงคลนะครับได้เลขมงคล9 5 6ครับเลขมงคลของอาจารย์เพิ่นให้มานะครับ ครับมาเบิ่งอาจารย์มันจับคู่ให้เนาะครับเนาะ พอเตรียมจับชุดเต็มเลยนะครับเด้อชุดเต็มเดี๋ยวค่อยตัดเพิ่นมีเน้นให้อยู่นะครับ ก็สิมี7 4 8 4 9 4 7 5 8 5 95 76 86 96นะครับเพิ่นฟันตัวนี้นะครับแล้วฟันที่8ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมจีลงเบิดเลยเลข3ตัวพร้อมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตัวเน้นของอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ4 8 6 3 8 6 2 8 6นี่คือเลข3ตัวนะครับ ครับมาเบิ่งตัวเน้นของอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ เน้นๆเลยครับ75 86 96 85 74โอ้หลายตัวเด้อเนาะ อันนี้พ่อเตรียมจะเอาตามที่อาจารย์เพิ่น เฮ็ดมาให้นะครับ คืออาจารย์เพิ่นฟันเน้นๆหางเดียวนะครับ นี่ครับ86ตัวเดียว นะครับ คันเอาตามอาจารย์วงกลมมันก็หลายตัวเนาะครับเนาะ75 85 76 86 สิมี76อีกตัวหนึ่ง แต่ว่าอาจารย์เน้นๆเลยคือ86ตัวเดียวนะครับ แล้วพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งนะครับเนาะอาจารย์มันส่งมาให้นะครับ ก็สิว่าโอ้สัตว์ปะเนาะพี่น้องเลย เป็นมั่วๆเนาะ นี่ครับ สัตว์บ่เกียนบ่ครับเนาะ16 11/2566ชุดเต็มนะครับนี่บ่ครับ เลขนำโชค956อยู่หัวมุมนี่ครับ956โอ้ยมั่วเนาะครับเนาะ ครับจับคู่อาจารย์จับคู่74 84 94 75 85 95 76 86 96ครับเน้น75 85 76 86ฟันที่8ตัวเดียวครับเม็ดเดียว86เห็นไหมครับ อาจารย์เพิ่นอันวงกลมไว้นี่86ตัวเดียวเนาะครับเนาะ ครับส่วนเลขในตารางก็74 85 96ที่พ่อแต้มลงให้ นะครับ อาจารย์เพิ่นฟันที่8ตัวเดียวคือ86เนาะครับเนาะ จอก็เป็นมั่วๆเนาะพี่น้องเป็นได้มือนี่บรรยากาศแดดร้อนบ่ นี่ครับ ก็มีตามนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าส่วนตัวที่วงกลมไว้นี่เฮามักเฮาก็เอาเลือกเบิ่งเอาเนาะครับเนาะแต่ว่าอาจารย์86ตัวเดียว486 386 286นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับที่พ่อแต้มกาสี่เหลี่ยมไว้นั่นนะตัวเด่นแต่ว่าเน้นๆสุดๆก็คือ86ตัวเดียวนะครับเอาขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้อาจารย์เลย FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำไว้คือเก่านั่นแหละเนาะครับเนาะ ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับ เอาเขามาแล้วกันมักกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี้เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม